จะใช้คำพูดประโยคไหนเช่น หนึ่งกรรมฐานปฏิบัติธรรมเจริญภาวนา หรืออบรมขัดเกลาจิตใจ เจริญสติ เจริญภาวนา ปลีกวิเวกเจริญความเพียร กิริยาเหล่านี้ส่วนตัวอาตมา จะเรียกว่าศึกษาธรรม หรือศึกษาพระศาสนา เรียนรู้เส้นทางแห่งการหลุดพ้นและเข้าถึงธรรมแห่งการหลุดพ้น เข้าอยู่ป่าปลีกวิเวกศึกษาธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา โดยการตรัสรู้ของสิทธัตถราชกุมารคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา เจ้าชายจากเชื้อสายแห่งสักยราช ได้ตรัสรู้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ด้วยการเจริญความเพียร ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ด้วยการเจริญด้วยสัจจะบารมีถ้าไม่บรรลุธรรมจะไม่รู้จักที่นั่งบำเพ็ญเพียรนี้เด็ดขาด ด้วยการอธิษฐานบารมีสู้พยามารคือกิเลสตัณหาราคะอุปทานนั่นเองเป็นพยามารอยู่ใต้ต้นไม้โพพฤกษ์ ศรีมหาโพธิ์ อบรมจิตศึกษาธรรมด้วยกายบับเดินรู้ตลอดไปในรูปกายนี้ ไม่เป็นอย่างอื่นไม่รู้อย่างอื่นรู้แต่การเคลื่อนไปแห่งรูปกายนี้ รู้สึกตัวทั่วพร้อม การเคลื่อนไหว การเคลื่อนตัวไปในรูปกายนี้รู้อยู่เฉพาะการเคลื่อนไหวก็ไม่ต่างอะไรกับการที่กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่กำหนดรู้รูปกายนี้กับการเคลื่อนไหวไปมา ด้วยป่านี้เป็นสถานที่ศึกษาธรรม บรรยากาศนี้วิเวกแล้วกายเราก็ต้องวิเวก จิตเราก็ต้องวิเวกเพื่อเกิดอุปธิวิเวก กายนี้เป็นฐานของการศึกษาธรรม มีกายนอกและกายใน รู้จะยืนจะเดินจะนั่งก็ตาม สติก็ต้องรู้ทั้งรูปยืนและรูปนั่ง กายนอกและกายในก็ต้องรู้อยู่อย่างนั้นไม่ให้จิตรู้อย่างอื่น จิตเป็นหนึ่งรู้อยู่เฉพาะรูป กายนี้เป็นฐานของการที่ตั้งแห่งจิต รู้การเดินเคลื่อนไหวไปข้างหน้าไม่รู้อย่างอื่น มีหนึ่ง ไม่มีสองมีเพียงหนึ่งเท่านั้นคือจิตรู้รูปกายนี้ ในขณะเดินและนั่ง รู้อยู่เฉพาะการ ยืนการนั่ง การเดิน จิตอยู่กับรูปกายนี้จิตอยู่กับฐานเพ่งรู้อยู่กับรูปกายนี้ กับการนั่งเพื่อกำหนดรู้รูปกายนี้และรู้กายนอกกายในนั่งรู้อยู่ภายในรู้กายในรู้กายนอกจิตเพ่งอยู่รู้อยู่เฉพาะฐานนี้ รับรู้อยู่เฉพาะฐานที่ตั้งแห่งจิตไม่รับรู้อย่างอื่น จิตก็ย่อมสงบลงไปได้เพียงจิตสงบ แค่สงบ อยู่ กับฐานไม่สัดสายไปทางอื่น เพียงแค่นี้ก็เกิดความสุขเกิดความเบาสบายแต่ถึงจะถูกเรียกว่าติดสุข ก็ไม่น่าเกลียดเท่ากับจิตที่ฟุ้งซ่านและวุ่นวายจิตที่ไปยึดติดถือมั่นในรูปกายปรุงแต่งในรสกามราคะ กามโรกีปรุงแต่งไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นจิตวุ่นวายถ้าสติ วิปัสสนา สติปัฏฐานไม่รู้เรื่องก็จะเอาไม่อยู่แต่เราให้จิตนั้นอยู่ก่อนบนฐานแห่งการบำเพ็ญ เรียกว่ากรรมฐานคือทำจิตอยู่บนฐานที่ตั้งของจิตก็คือกายนอกและกายในรูปกายนี้ เดินก็ดีนั่งก็ดี ยืนก็ดี เป็นฐานของที่ตั้งแห่งจิต จิตรู้อยู่ในรูปเดินจิตรู้อยู่ในรูปนั่งจิตรู้อยู่ในรูปยืนให้รู้อยู่เฉพาะเพียงแค่นี้ ถ้าจิตอยู่จริงๆเอาจริงๆรู้จริงๆรู้อยู่เฉพาะไม่สัดสายไปเรื่องภายนอก จิตนิ่งแล้วสงบลงกับฐานนี้ จิตไม่ดื้อรั้นจิตไม่รุกลี้ลุกลนไม่ฟุ้งซ่านจิตอยู่กับลมนี้จิตอยู่กับรูปกายนี้ก็เหมือนกับจิตที่ตั้งอยู่บนฐานอันตั้งมั่นอันทรงไว้ซึ่งอารมณ์หนึ่งเดียวไม่มีสอง เรียกว่าจิต บำเพ็ญเพียร ทรงไว้ซึ่งอารมณ์ ซึ่งทรงไว้ซึ่งอารมณ์หนึ่ง ซึ่งมีรูปกายนี้เป็นฐานกายนอกก็ได้กายในกายนอกคือการเดินไปมา และการนั่งทรงไว้ซึ่งรูปกายฐานแห่งขัดสมาธิรู้อยู่ในรูปแห่งรูปกาย และรู้อยู่เฉพาะรูปภายในคือกาย กายในก็คือลมหายใจเข้าออกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอานาปานสติรู้อานาปานสติอย่างไรจิตรู้กายที่เคลื่อนไปมาก็เช่นเดียวกันผลลัพธ์คือจิตนิ่งจิตสงบจิตไม่ฟุ้งซ่านไม่จิตไม่สัดส่าย วางซึ่งการปรุงแต่งทุกสิ่งทุกอย่างภายในที่เคยฟุ้งซ่าน มันวางเองทุกอย่างในขณะที่จิตอยู่กับ ฐานคือรูปกายที่เคลื่อนไป ภาษาบาลีเรียกว่ากายบับคือการเคลื่อนไปแห่งรูปกายจิตก็รู้อยู่รู้ตัวทั่วพร้อมกับการเคลื่อนไป เพียงหนึ่งเดียวไม่มีสอง จิตก็จะนิ่ง มั่น ไม่สัดส่าย จิตมั่นความรู้สึกก็มั่น ความรู้สึกมั่นจิตก็สงบเย็น จิตสงบเย็นมั่น เฉย รู้อยู่ แต่ไม่มีการปรุงแต่งรู้อยู่ไม่มีการสัดส่ายรู้อยู่ไม่คิดถึงเรื่องเรื่องอื่นเรียกว่าจิตมีสมาธิ รู้บนฐานตั้งอยู่บนฐานแห่งจิตก็คือกายที่เดินกายที่นั่ง กายที่ยืนรูปกายนี้ แต่ในขณะนั่งก็รู้ลมอยู่กับการรู้กายอยู่ก็ไม่ต่างอะไรกันรู้ตัวทั่วพร้อมสงบเย็น เบาสบาย
องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัด